ก็มาเร็วกว่าที่คาดไว้มากๆเลยนะสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 22 จากช่องดอมสตูดิโอนะครับผมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่องของดอมนะครับเขาก็มีปัญหาถูกคุณดาฟักบูมตัวปลอม ยื่น strike ช่อง YouTube ของดอมนะครับซึ่งช่องของดอมเนี่ยก็โดนลงดาบจาก YouTube ไป 3 strike ด้วยกันนะช่องนี้เกือบบินเลยทีเดียวและทีมงานนะครับทางช่องดอมสตูดิโอก็อาจจะเคลียร์ปัญหาในครั้งนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้นะในส่วนเนื้อหาซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse ใน EP ที่ 22 นี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันดูเดือดเลือดพล่านเอามากๆเลยนะครับเอาจริงซีรีส์ของดอมเขาก็ดูเดือดเลือดพล่านแทบทุกคลิปอยู่แล้วนะแต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือในตอนท้ายของเนื้อเรื่องนะครับจะมีตัวละครอย่างอาเจ๊มันม่วงปรากฏออกมาอีกแล้วพร้อมกับแผนการสุดชั่วร้ายของเจ๊แกนะครับบอกได้เลยว่าณตอนนี้เนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับกำลังตกเป็นหมากเดินตามแผนการของเจ๊มันม่วงอยู่นะและส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดใน EP ที่ 22 นี้จะเป็นอย่างไรแล้วมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่าในวันนี้ผม guywalker จะพาคุณผู้ชมไปเสพเนื้อหาของซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 22 จากช่องดอมอย่างดุเดือด เลือดพล่านและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมช่วยกดปุ่มไลค์กับผม guywalker หน่อยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะ ทวนความเดิมตอนที่แล้วกันหน่อยกันแล้วกันนะครับหลังจากการมาของตัวละครตัวใหม่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าของเหล่าคนหัวส้วมและผมขอเรียกเธอว่าอาเจมันม่วงกันแล้วกันนะครับเพราะจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบนะว่าเธอชื่อว่าอะไรกันแน่นะถ้าไงเนี่ยขอเรียกว่าเจมันม่วงไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสีของอาเจ๊แกเป็นสีม่วงนั่นเองนะโอเคซึ่งหลังจากการมาของแม่มันม่วงเนี่ยอาเจ๊แกก็ได้มอบแผนการสุดชั่วร้ายให้กับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับโดยการส่งกองทัพคนหัวส้วมไปต่อสู้กับเหล่าไททันอยู่เรื่อยๆนะครับโดยอย่าให้เหล่าไททันนั้นได้พักหรือได้อัปเกรดตัวเองเป็นอันขาดนะซึ่งเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยก็ทำตามแผนของเจ๊มันม่วงเป็นอย่างดีนะครับโดยการส่งกองกำลังคนหัวส้วมเข้าไปรุมแกงแบงพี่อัปเกรดไททันดริลแมนนะซึ่งพี่ไททันดริลแมนเนี่ยก็เกือบจะพลาดท่าไปแล้วนะครับแต่ยังโชคดีที่พี่ใหญ่ไททันคาเมราแมนเนี่ยก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันนะแต่ถึงงั้นเนี่ยทางไททันคาเมราแมนและไททันดริลแมนเองก็ยังคงต้องรับศึกหนักต่อไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นใน EP ที่แล้วเนี่ยทางกลุ่มของพันธมิตรนะครับก็ได้รับการแจ้งเตือนภารกิจใหม่ผ่านทางแท็บเล็ตกันทุกคนเว้ยซึ่งภารกิจนั้นเนี่ยก็คือการบุกเข้าทำลายฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมฐานที่2นะครับซึ่งณฐานแห่งนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเหล่าคนหัวส้วมกำลังจะปล่อยหัวรบนิวเคลียร์เข้าไปทำลายฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet ในจักรวาลของดอมเขานะครับฐานทัพของเหล่าคอกแมนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นศูนย์กลางของเหล่าพันธมิตรยังไงอย่างนั้นเลยนะส่วนทางด้านไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปนะครับจาก EP ที่ 20 นะซึ่งก็กำลังพักรักษาตัวอยู่ไม่อาจไปร่วมสงครามได้นะครับและจนในที่สุดเนี่ยภารกิจถล่มฐานคนหัวส้วม ฐานที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยสิ่งที่เหล่าพันธมิตรต้องทำเพื่อหยุดยั้งหัวรบนิวเคลียร์ในครั้งนี้เนี่ยก็คือการเข้าไปกดปุ่มสีแดงๆนี้นะครับเพื่อเป็นการยกเลิกคำสั่งยิงหัวรบนิวเคลียร์ไปยังฐานทัพของเหล่าพันธมิตรนั่นเอง แต่ว่าการเข้าไปตบตุ่มแดงๆนี้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นฐานทัพที่ 2 ของเหล่าคนหัวส้วมนะครับดังนั้นกองกำลังเหล่าคนหัวส้วมที่ออกมาตั้งรับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งทางหน้าของประตูทางเข้าฐานทัพเนี่ยก็เต็มไปด้วยการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านซึ่งฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยก็ต้องรับมือกับคนหัวส้วมที่ใส่หูฟังแปลกๆหรือคนหัวส้วมที่มีปืนกลหนักมาด้วยไม่เว้นแต่คนหัวส้วมที่สามารถพ่นพิษได้นะครับบอกได้เลยว่าตึงไม้ตึงมือเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งสงครามในครั้งนี้เนี่ยมันดูเดือดเลือดพล่านถึงขนาดที่ว่ามี cameraman บางคนเขารับความดุเดือดเลือดพล่านนี้ไม่ไหวนะครับถึงกับต้องนั่งกุมหัวเอาไว้เลยนะและพร้อมกันนั้นนะครับในฉากนี้เราจะได้เห็นธงสุดเบียวสีเขียวที่เขียนไว้ว่า skibidi อีกด้วยนะก่อนที่จะคนหัวส้วมแอสโทรเนี่ยจะบินเข้าฉากมานะครับพร้อมกับใครบางคนที่กำลังต่อสู้กับมันอยู่บนนั้นเว้ยซึ่งใครคนนั้นเนี่ยก็คือพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับณจุดนี้เราก็จะได้เห็นรถยิงเลเซอร์ของเหล่า cameraman เว้ยซึ่งรถถังชนิดดีนะครับโผล่มาครั้งแรกเนี่ยใน EP ที่ 16 นะและโผล่มาครั้งสุดท้ายใน EP นี้เลยนะเพราะว่าหลังจากฉากนี้เพียงแค่แวบเดียวเนี่ยรถถังคันนี้ก็ถูกเหล่าคนหัวส้วมยิงระเบิดพังลงไปนะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นแผงวงจรที่มีตุ่มสีแดงๆตอนต้น EP เว้ยแถมตรงกำแพงเนี่ยยังมีหน้าจอจับเวลานับถอยหลังนะครับซึ่งณตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่1นาที47วินาทีเพียงเท่านั้นนะครับก่อนที่หัวรบนิวเคลียร์เนี่ยจะถูกยิงออกไปนั่นเองและในขณะที่ตากล้องของเรากำลังเมออยู่นะครับพี่แกก็ถูกอะไรบางอย่างเสียบทะลุพุงมาจากข้างหลังนะซึ่งอะไรที่ว่านั้นก็คือส่วนขาของเจ้าคนหัวส้วม Spider Skibidi Toilet นั่นเองนะครับและก่อนที่ตากล้องของเราเนี่ยจะถูกจัดการตัวเย่ลงไปเจ้าคนหัวส้วมตัวนี้ก็ถูกตะปูปริศนายิงปักเข้าที่หัวนะครับแต่มันก็ยังไม่ตุยเย่และฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับพี่แฮนโดดิวแมนนะครับผมที่พี่แกนั้นโหนเชือกมาอย่างกับทาซานนะครับแล้วจากนั้นก็ยิงปืนตะปูปิดชีพและคนหัวส้วมตัวนั้นตุยเย่ลงไปและใช่นะครับณตอนนี้เนี่ยกำลังเสริมของเหล่าพันธมิตรซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ดริลแมนก็ได้มาถึงสนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาพร้อมกับคอปเตอร์ของพวกเขานะครับซึ่งคอปเตอร์ดริลแมนนี้ก็เคยโผล่มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับใน EP ที่ 12 แต่ว่าใน EP นั้นเนี่ยก็แค่จอดเอาไว้เฉยๆนะครับส่วนใน EP ล่าสุดนี้คอปเตอร์ของเหล่าดริลแมนนั้นก็มีปืนยิงตะปูติดเอาไว้ใต้ลำอีกด้วยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่ลัดดริลแมนสุดเท่ก็ได้กระโดดลงมาจากคอปเตอร์พร้อมกับใช้แขนกลจัดการเหล่าคนหัวส้วมรอบๆและนอกจากพี่ลัดดิวแมนแล้วเนี่ยก็ยังมีพี่อาร์เมอร์ดริลแมนนะครับหรือว่าพี่เน่นเกราะนั่นเองแต่ณตอนนี้เนี่ยกองกำลังของฝ่ายดิวแมนก็ได้เข้ามายังพื้นที่นี้อย่างเต็มสูบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันใช่เวลาเต้นหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยหนุ่มหยุดเต้นแล้วไปสู้เดี๋ยวนี้แล้วจากนั้นเนี่ย cameraman Dark Speakerman และแฮนโด ดิวแมนก็ได้รีบวิ่งเข้าไปยังฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมเพื่อทำการตบตุ่มสีแดงและเวลาณตอนนี้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่2นาทีเท่านั้นนะครับก่อนที่หัวรบนิวเคลียร์จะถูกยิงออกไปนะแต่ว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยก็วิ่งไปได้ไม่ถึงไหนนะครับทันใดนั่นเองก็มีหมอกควันสีดำพวยพุ่งออกมานะครับพร้อมกันนั้นเราจะได้เจอกับเจ้าคนหัวส้วมตาถลนตัวนี้นะครับก่อนที่มันเนี่ยจะเริ่มทำการใช้ปากของมันเนี่ยดูดเหล่าพันธมิตรเข้าไปในท้องของมันเว้ยซึ่งบอกได้เลยว่าแรงดูดของมันเนี่ยก็แรงพอๆกับเจ้าคนหัวส้วมจอมดูดที่เป็นตัวละครของคุณดาฟักบูมเลยนะครับและในระหว่างที่ปากของมันเนี่ยกำลังดูดเหล่าพันธมิตรมันก็ยังมีแขนกลที่สามารถจับเหล่าพันธมิตรเข้าไปยังกระบะด้านหลังเนี่ยเพื่อล้อบดให้กลายเป็นเศษเหล็กนะครับจนในที่สุดเนี่ยพี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนก็ไม่สามารถฝืนต่อแรงดูดของมันได้ไหวนะและก่อนที่พี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนจะถูกเจ้าบอนนี่กลืนลงท้องตุยเย่ลงไปนะครับทันใดนั้นเองก็มีมืออันใหญ่มือมาเข้ามาช่วยเหลือเขาเอาไว้ได้ทันพอดีซึ่งแน่นอนเลยครับแขนเสื้อสีแดงแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ไททันสปีกเกอร์แมนนั่นเองซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมสงครามในครั้งนี้ในสภาพที่ยังรักษาไม่เสร็จและยังไม่ได้อัปเกรดแต่อย่างใดเลยนะสังเกตได้จากบาดแผลบริเวณใบหน้านะครับและนอกจากนั้นเนี่ยพี่แกยังมาพร้อมกับ camera engineer อีกคนหนึ่งนะที่นั่งอยู่บนไหล่นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ไททันสปีกเกอร์แมนก็ได้เตรียมยิงปืนเข้าใส่เจ้าคนหัวส้วมตัวนี้แต่แล้วเนี่ยปืนของพี่แกก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับหรือว่าปืนบอดนั่นเองนะพี่แกก็ได้หันไปคุยกับช่างส่วนตัวของเขานะครับว่าปืนเป็นอะไรวะเฮ้ยทำไมยิงไม่ออกวะเนี่ยส่วนช่าง cameraman ก็ทำมือไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ก็พี่รีบออกมาเกินอะไรประมาณนี้นะก่อนที่พี่ไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยจะวางพี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนลงไปยังพื้นนะครับแล้วจากนั้นถึงปืนจะยิงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็สามารถเอายัดปากเหล่าคนหัวส้วมได้เว้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ปิดฉากด้วยคลื่น sonic wave นะครับจนเจ้าคนหัวส้วมตัวนี้ตุยเย่ลงไปแต่หลังจากที่เจ้าคนหัวส้วมตัวนี้มันตุยเย่ไปแล้วนั้นโถส้วมของมันเนี่ยก็มีสัญญาณเป็นแสงไฟแดงๆกระพริบแจ้งเตือนออกมานะครับผมแล้วทันใดนั่นเองเนี่ยก็ตู้นะครับพี่ไททันสปีกเกอร์แมนถูกแรงระเบิดเข้าอย่างจังนะครับทำให้ร่วงลงไปข้างล่างฐานทัพเลยนะและพร้อมกันนั้นนะครับโถส้วมที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ต่างพากันระเบิดนะครับผมซึ่งฝ่ายของพันธมิตรที่ยังเหลือชีวิตรอดเนี่ยก็ต่างถูกระเบิดกันไปเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าก่อนที่แรงระเบิดจะจัดการพี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนนั้นเวลาของระเบิดก็ได้ถูกหยุดลงนะครับด้วยฝีมือของคล็อกวูแมนและปืนหยุดเวลาของเธอนั่นเองส่วนทางด้านของไททันสปีกเกอร์แมนที่ตกลงไปข้างล่างนั้นก็ดูเหมือนจะปลอดภัยดีนะครับรวมถึงช่างส่วนตัวของพี่แกด้วยนะแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยทางข้างหน้าของพี่ไททันนะครับก็มีสิ่งปลูกสร้างบางอย่างของเหล่าคนโอส้วมมันเปิดออกเว้ยทำให้เราได้เห็นกับหัวรบนิวเคลียร์ที่อยู่ข้างในนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหัวรบนิวเคลียร์ที่กำลังจะยิงเข้าใส่ฐานทัพของฝ่ายพันธมิตรนะครับแต่ณตอนนี้เองเนี่ยเวลาก็เหลือเพียงแค่1นาทีเท่านั้นก่อนที่หัวรบนิวเคลียร์จะถูกยิงออกไปนะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยทางประตูทางเข้าเองมันก็เต็มไปด้วยเหล่าคนหัวส้วมนะไม่สามารถเดินเข้าไปได้ ง่ายๆเว้ยส่วนทางด้านของพี่นั่นเกาะดริลแมนเนี่ยก็ได้รับแรงระเบิดเกราะเนี่ยแตกหมดเลยนะครับอาจจะไม่สามารถฝ่าดงคนหัวส้วมเข้าไปได้อย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยคล็อกบูเมนจึงปิ้งไอเดียอะไรบางอย่างนะครับโดยเธอนั้นก็ได้ใช้ปืนหยุดเวลาช่วยเหลือ cameraman บางคนเอาไว้นะครับก่อนที่เธอนั้นจะเดินเข้าไปพร้อมกับใช้พลังอะไรบางอย่างแล้วจากนั้นก็กระแทกเข้าไปตรงหน้าอกของ cameraman คนนั้นก่อนที่ฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เห็นกับหัวใจของเหล่า cameraman เป็นครั้งแรกนะจากหัวใจที่เต้นอยู่ปกติเนี่ยพอได้รับพลังของคล็อกบูเมนไปหัวใจก็สูบฉีดเต้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วจากนั้นเนี่ย cameraman คนนั้นก็มีพลังเหนือมนุษย์เว้ยโดยพี่แกนั้นสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็วิ่งตรงไปยังตุ่มสีแดงนะครับเพื่อที่จะไปกดสวิตช์หยุดเวลาหัวรบนิวเคลียร์นะบอกได้เลยว่าฉากนี้เนี่ย I am the Flash ชัดๆเลยนะครับผมจนในที่สุดเนี่ย cameraman คนนั้นก็ได้กระโจนเข้าไปยังตุ่มสีแดงนะครับแต่ถึงงั้นเนี่ยก็ไม่สามารถกดปุ่มสีแดงได้เว้ยเพราะว่าเหล่าคนหัวส้วมนั้นมันได้กาง barrier ป้องกันเอาไว้แล้วนะครับจึงทำให้ cameraman คนนั้นเนี่ยถึงกับต้องกระเด็นถอยหลังมาเลยทีเดียวแล้วจากนั้นเนี่ย cameraman คนนั้นก็ได้หันไปมองเวลานะครับที่ณตอนนี้เหลือเพียงแค่ 2 1 0 วินาทีหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยหัวรบนิวเคลียร์ก็ถูกสั่งยิงทันทีเว้ยโดยทางด้านของไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยก็พยายามจะใช้กำลังหยุดยั้งหัวรบนิวเคลียร์อันนั้นเอาไว้นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะและในจังหวะนี้เองเนี่ยใน barrier ที่มีตุ่มสีแดงอยู่นะครับก็มีอะไรบางอย่างเจาะทะลุขึ้นมาจากภาคพื้นดินเว้ยก่อนที่จะมีใครบางคนเนี่ยเอื้อมมือแล้วกดปุ่มสีแดงปุ่มนั้นจึงทำให้แผนการของเหล่าคนโอส้วมในครั้งนี้เป็นอันต้องล้มเหลวนะครับแล้วคนที่กดตุ่มสีแดงนั้นได้เนี่ยก็คือเขาคนนี้ครับพี่ดาร์กดริลแมนนั่นเองพอตากล้องของเราเห็นดังนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้นึกภาพย้อนกลับไปนะครับในเหตุการณ์ของ EP ที่ 10นะซึ่งเป็นเหตุการณ์ช่วยเหลือไททันคาเมล่าแมนพร้อมกับช่วยเหลือไททันคล็อกแมนนะครับซึ่งใน EP นั้นเนี่ยตากล้องของเราก็ได้ไปเจอกับตัวละครตัวหนึ่งนะครับหรือก็คือพี่ดาร์กดริลแมนเนี่ยเขาได้ใช้เครื่องเจาะแปลกๆนะครับเจาะลงไปยังพื้นดินใน EP นั้นนะทั้งที่รอบๆเนี่ยฝ่ายของพันธมิตรและฝ่ายคนหัวส้วมเขาก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ว่าพี่ดาร์กดริลแมนคนนี้กลับใช้เครื่องมือแปลกๆเจาะลงไปในดินนะครับเพื่ออะไรก่อนจนในที่สุดนะครับคำตอบก็มาเฉลยใน EP นี้แล้วนะว่าพี่ดาร์กดริลแมนนั้นเจาะพื้นดินใน EP ที่ 10 เพื่อมาโผล่แล้วกดตุ่มสีแดงใน EP ที่ 22 นั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันก็มีคนโอส้วมที่จะเข้ามาจัดการกับตากล้องของเราเว้ยแต่ว่าคล็อกวูเมนเนี่ยเธอก็สามารถเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภารกิจของฝ่ายพันธมิตรก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดไปที่ฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมเนี่ยซึ่งเราก็จะได้เห็นภาพของไททันดริลแมนที่อยู่ในแท็บเล็ตของอาเจมันม่วงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาเจมันม่วงก็ได้พูดอะไรบางอย่างเดี๋ยวผมจะขึ้นซับไตเติลให้คุณผู้ชมอ่านกันแล้วกันนะซึ่งผมก็จะไม่พากให้กับคุณผู้ชมได้ฟังนะเพราะว่าผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ยินเสียงของอาเจมันม่วงนะครับว่าชั่วร้ายขนาดไหนนะ
Oh, such a wonderful beast. <laughs> I think I just found my favorite toy. <sighs> What is it? Don't worry. I expected your failure. Our achievement in this battle was taking control over their devices. <laughs> Now they believe the emergency message was sent from an ally. This will make it much easier for the next step.
โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม ช็อกเลยดิ ช็อกเหมือนผมเลยเว้ยหลังจากที่ได้รู้ความจริงนะครับว่าเจ๊มันม่วงแกพูดอะไรออกมา ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ EP ที่ 21 และ EP ที่ 22 ล้วนเป็นแผนการของเจ๊มันม่วงทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่าเจ๊แกเนี่ยได้ส่งภารกิจปลอมไปเว้ยซึ่งเป็นภารกิจในการบุกฐานทัพของเราคนโอส้วมหมายเลข 2 นั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยอาเจมันม่วงแกก็จัดฉากนะครับว่าในฐานทัพหมายเลข 2 ของเหล่าคนหัวส้วมนั้นกำลังทำการยิงหัวรบนิวเคลียร์จริง ๆ ด้วยเว้ยและดูเหมือนว่าณตอนนี้เนี่ยอาเจมันม่วงแกจะให้ความสนใจกับอัปเกรดไททันดริลแมนเป็นพิเศษนะครับและดูเหมือนว่าอาเจมันม่วงเนี่ยแกจะมีแผนการบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้อัปเกรดไททันดริลแมนเนี่ยมาตกอยู่ในเงื้อมมือของอาเจแกนะครับฝ่ายของพันธมิตรนะครับกำลังเดินอยู่บนเกมที่อาเจมันม่วงเป็นคนวางเอาไว้ทั้งสิ้นเลยนะและส่วนตัวนะครับผมคิดว่าอีกไม่นานนี้แล้วนะที่ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยจะถึงคราวพ่ายแพ้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นฉากเปิดตัวไททันทีวีแมนก็เป็นได้เว้ยเพราะว่าจากตัวละครทั้งหมดของซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยณตอนนี้นะครับก็ยังขาดไททันทีวีแมนอีกคนนึงนะซึ่งไม่รู้ว่าจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราคงยังต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 22 นะครับ ซึ่งก็คงคุณภาพเช่นเดิมแบบสไตล์ของ DOM_Studio นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถพิมพ์มาไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ